ไอ้ทำโอ้
ทำไมทำไม
เอาไปเลย
พร้อมแล้วนะ อู้
โอ๊ยอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้โห
อะไรเนี่ย อันนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
เอานะครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองไทม์นะครับผมวันนี้นะทุกคนนะอยู่กับพี่แฟนแล้วก็ไทม์นะครับใช่ไหม
เย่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 
ซึ่งในวันนี้นะครับเราเล่นมายคราฟ Lucky Block Island นะครับผมซึ่งมีเกาะ
เย่
Emerald กับเกาะ TNT นะครับนะ
ครับ
มันมีเกาะแค่นี้เหรอเนี่ยทำไมมันเกาะไม่ครบคนนะ
ใช่ คือคือเกาะมันไม่ครบคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าเกาะ
เพราะว่าอะไร
TNT อ่ะจะเป็นเกาะที่โชคร้ายมากเปิดมาจะได้ TNT ทุกคน
โอ
ตาย้
นี่คือความแบบความโชคร้ายไงโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมเกาะ
เฮ้ย
TNT เราเลยจะอนุโลมให้คนอยู่ถึงสองคนเลยนะฮะแต่เกาะ Emerald อยู่
โอ้โ
เอา
ให้เกาะเดียวอยู่คนเดียวก็พอเฮ้ยเหงาไป
ห
เอากด
อ่ะอันนี้คือการสุ่มว่าแบบคนจะไปอยู่เกาะ
อันนี้คืออะไร
TNT หรือเกาะ Emerald นะครับผมมา
นี้นี่เอง
อันดับแรกนะครับคนไหนคนเอา
อ่า
โอ้ ย ไม่
คนแรกที่จะไปอยู่เกาะ Emerald นั่นก็คืออ๋อใครอยู่เกาะ
ไป
Emerald
ม่อนโอเคไปพี่เฟรมเราไปอยู่เกาะนี้กัน
เฮ้ยโอ้โห
โอเคครับทุกคนครับซึ่งแน่นอนว่านะครับผมการเปิดนะครับตอนแรกอ่ะเราจะให้สิทธิ์คุณอ่ะเปิดอยู่ประมาณเอากี่นาทีที่พี่เปิดอ่ะ
ตัดต้นไม้ก่อนเนาะ
แปดนาที
เออ
มันจะอยู่ได้ว่าแปดนาทีนานขนาดนี้
เกาะมันก็ไม่น่ารอดด้วยครับพี่
ว่านะ ผมว่าแบบเอาแบบเอาสักสิบไหมสักสิบอะไรอย่างเงี้ย
สิบไปเลย
สิบเลยเหรอ
สิบเลย
โอ้โห
สิบมันไม่ได้นานเว้ยคือแบบเราแบบค่อยๆเล่นตัวไงเล่นตัวเล่นตัวเล่นตัว
อ๋อเล่นเล่นตัวทีละหน่อยอะไรเงี้ย
เออเล่นตัวเล่นหน่อยอย่างเงี้ยนั่นแหละครับผมมาเราจะสิบนาทีนะครับในการเปิดนะครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ระเบิดว่ะพี่
เอา นะครับผม คือสิบนาทีในการ
เออไม่ใช่
<laughs>
เปิดนะครับเสร็จแล้วอ่ะพอสิบนาทีเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมอ่ะจะทับเดทเขาเลยนะทุกคนก็คือใครตายห้าใครตายห้าคนฆ่าคนก่อนอ่ะก็คือตายเลยอันเนี้ยคือพี่เฟรมกับไอ้ไทม์อ่ะตาย้ปุ๊บอ่ะสมมติไทม์ตายก็นับหนึ่งชีวิตเลยนะห้าชีวิต
โอ
เฮ้ย
มาสิบนาทีครับ
ไป
ไปแล้วโอ้ยพี่เอาล่ะ
เฮ้ยของดีของดีของดี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เราได้อุปกรณ์ว่ะพี่เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ได้คาถาว่ะ
ผมจะเอาเป็นเครื่องยิงพี่เอาปะเดี๋ยว
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
ผมจะยิงมันเลย
small lucky block
เฮ้ย
เอียงวะเนี่ย
จัดดิจัดดิจัดดิ
ดีกระโดดสูงด้วย
ไหนไหนไหน โอ้โหทำไมของไอ้ไทม์มันดูดีวะของคุณเป็นกระดูก
โอ้
อุ้ยบอลบอลบอลถามพี่ได้
กระใจไล่
ฮึบ
ของดี
โอ้ข้างบนมีของดี
พี่ได้ของดีทีนที
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ล้วนๆเลย
โอ้โหเอาไว้ระเบิดนะพี่
โอ้
เออ
มึงจะไว้ระเบิดอ่ะ
เอาไว้ระเบิดระเบิด
โอ้เพชร
ไอพี่แฟม
บ้านตัวเองเนี่ย
นะ
พี่แฟมพี่แฟมมัน
เฮ้ย
ไอ้ทามมันนี่ดิ
ยาฮู
อะไรวะ
หงุดหงิดว่ะโอ้โหแบบ
อะไรวะ
หนึ่งหนึ่งปั๊บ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 
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เนี่ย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 
อะไรวะ
กลัวที่ไหนอะครับกลัวที่ไหนอะครับ โอ
ไหน
อะไรครับอะไรค้รับ
ย
ในดูดาบผมมีดาบอะครับผมมี
เฮ้ยพี่
ผม
ดาบอะครับ
เฟรม
เป็นธนูอะครับ
พี่เฟรม
เราได้แต่ของดียังวะทำ
โอ้โห
โอ้มันมีแต่ lucky block ไอ้ทำโอ้
ทำไมทำไม
<laughs>
อะไรวะเนี่ย อันนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
เอ้า
โอ้โห
lucky block มันหายไปหมดแล้ว
ของดีจริงๆ
เนี่ยเออขอฆ่าทุกคนฆ่าทุกตัวก่อนฆ่าทุกตัวก่อนโอเค พี่ลักกี้บอกกูหายไปครึ่งนึงเลย
lucky block มันหายไปแล้วพี่โอ้ยดาบอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยนี่แหละดู
เฮ้ยดาบอะไรอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ยพี่
ดาบโหดดาบโหด
พี่พี่พี่ของดี
พี่เฟรมไม่มีเอ็กคาลิเบอร์ว่ะ
ของดี
เออแน่นอนแน่นอน
มาครับทุกคน
โอ้
โอ้ย
โอ้ my god เฮ้ยพี่มันจะระเบิดสิบวิ
อันนี้ อะไรวะน่ะ อะไรวะ
สิบวิมันจะระเบิด
เอ้ยไม่ใช่ระเบิด
ได้
โอ
มันระเบิดเหรอ
แล้วพี่ทำไงอะ
้ my god
จริงจัง
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
อ้า
กูได้แค่เนี้ย
ระเบิดอะไรทุกคน ระเบิดอะไรอะ
อ๋อ
อยากรู้
ระเบิดเวลา
โอ้ยไม่แรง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 
ระเบิดเวลาอ้าวจบแล้วเหรอ
อ๋อไม่แรง นี่ไงนี่เนี่ยนี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง
มันไม่แรงมันไม่แรง
โอ้โห
โอ้ย ยังไม่แรงเลย
ถาม
<chuckles>
ไอ
อะไรวะเนี่ยทำไมขุดไปแม่งโอ้
ไอตัวซวย
ไอตัวสวยด้วยนะ
เฮ้ยมีเอ็น พี ซี ป่ะ
ตัวโอ้ย อะไรเนี่ย
มันเป็นที
ตัวอะไรวะ
เอ็น ที วิ่งได้
<chuckles>
เฮ้ยกูรู้สึกว่าชีวิตกูไม่มีอะไรเลยดีไม่มีอะไรดีเลยวะ
เฮ้ยพี่ได้อะไรมาอุ้ยถาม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 
ไพซ่อนทิ้ง
อะไรอะไร
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เฮ้ยพี่ผมขอดาบดิถ้างั้นอ่ะ
เอ้ ยอะไรอะครับ
ขอดาบขอดาบพี่ขอดาบ
เอาไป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 
เออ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 
อะไรอะครับ
ไอ้ยิงข้ามฝั่ง
สวยพี่สวย
เดี๋ยวยิงข้ามฝั่งแล้วมัน
เอ้ยมียิงข้ามฝั่งด้วยเหรอฮะ
ยิงมันเลย
เอ้ย test test ไง
ยิงมันยิงยิง <chuckles>
โอ้โห มันจะเทสระบบอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออ
สงสัยมันอยาก
ไอพี่ได้ดาบที เอ็น ที ป่าวะ
ตายนะเนี่ย
โอ้โหดาบ ที เอ็น ที เหรอดีนะดาบ ทีเอ็น
ดีดีดี
ที อ่ะ
มาทุกคน
อุ้ย
มาทำไมเนี่ยบ๊อบอุ้ยพี่เฟรม
โอ้
อะไร
พี่คิดว่าพี่มีดาบพี่คิดว่าพี่มีดาบเทพคนเดียวเหรอพี่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรทำอะไรอะไรอะไรไหนไหนไหนดาบ
นี่
เฮ้ย
โอ้ยถาม
เฮ้ยแต่พี่เฟรม
เว้ย
ถามบอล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 
นะเว้ยพี่เฟรมมีปืนนะเว้ยเออเวลาเวลาเวล
ไหนไหน ว้าไอ้เหี้ยมีปืน
อ่า
เฮ
า
อะไรครับอะไรค้รับ
ย
แกแกแกโต
เออ
โต
ไปหามาได้อย่างพี่ก่อนนะเข้ามาคุย
เออ
โอ้ยได้ครับผมได้ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ไก่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยกางเกงอะไรวะ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แคนดี้ใหญ่มาด้วยวะ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยพี่เฟรมพี่มีปืนเหรอพี่พี่มีปืนเหรอพี่
ถามเนอะ ใช่ใช่ทำไม
ระเบิดอะไรอีกวะเนี่ย
ไม่มีอะไรกูยังไม่มีอะไรเลย
ทำไม เอาโอ้มึงนึกว่าจะมีปืนเหมือนพี่
อ๋อ
โดน
เออปืนอ่ะปืน
เออเฮ้ยผมเป็นเอ็นคริสตัลบินได้เอาเปล่า
ฮะ
ไหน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 
เนี่ยเอ็นคริสตัลบินได้เนี่ย <laughs> บินเป็นไงก็ไม่รู้ดึงนะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
damage ปืนมันเท่าไหร่วะเนี่ย
ปรับเช้ากันดีกว่าทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่
damage ปืนยี่สิบแปด
เฮ้ยปืนนั่นเป็นที่แปด
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
เลยเหรอโคตรแรงอ่ะ
ใช่โคตรแรง
เอ้ยข้างข่าวข้างข่าวตกไป
พี่เจอหมวกพี่เจอหมวก
ทุกคนครับเอ็มเบอร์เล่านี่แม่งมีแต่อะไรโอ้โหกูได้ดีเอ็น
หมวกอะไรวะพี่หมวกอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันเก็บไปได้
เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เก็บได้ละเก็บได้ละ
โอ้โห
หมวกที
โอ้โอ้แล้วกูจะเอาชีวิตรอดไง
เอ็นที
โอ้หมวกที
พี่
เอ็น ที
พี่โอ้โหช่วยด้วยช่วย
เออ
โอ้
ด้วย
โอ้
ตายแล้ว
ไอ้บ้านพี่สอยไปได้
ช่วยด้วย
เนี่ย
ช่วย
เออ
พี่
ด้วย
เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
แทนที่แทนที่มันจะชนะเราเนี่ยดูดิ
เออมันต้องมาแพ้อะไรโก้ๆอย่างนี้นี่แหละ
จบแล้วเออ
ฟาด
เฮ้ยพี่ผมได้ผมได้ขวดยา ไอ้ลักกี้มาเว้ย
โอ
เอ้
พี่ก็ตายแล้วช่วยด้วย
ย เออนี่แหละถามแล้วเรา
นี่นี่นี่ลักกี้
พี่ว่านะเว้ยที
รถรถ
เอ็น ที มันมันเป็นของโชคดีแน่
นี่
โอ้โห
เออใช่ ของโคตรดีเลยพี่เอ้ย
โอ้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 ใครก็ได้ยิงมันทีเถอะไอ
เฮ้ยทีม
โอ้โหโห
เบเนี่ย
อะไรวะ
โอ้
มีเพชรไหมมีเพชรไหม
ข้างบนมี
เออ
โอ้
อะไรบ้าง
มีอยู่พี่มีอยู่
ตาม
เนี่ย
เอ้ย
ตาม ตามมันตามมันตามโอ้
อะไรวะ
อ้าว
ไม่เกิดอะไรขึ้นโอ้ย
โอ้โห
โคตรฟาดคอ
โอ้ ย
เออ
มันเจอทีเอ็น
ตายอยู่เลย
ที วิ่งไล่อ่ะ
เอา ใช่เหรอทีทีวิ่งไล่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ที เอ็นทีแบบวิ่งไล่
อะไรวะ อ๋อ regeneration
ยังเดือด
ข้างบนยังมีอีกสองอันพี่ข้างบนอีกสองอัน
เฮ้ยได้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 เราจะหมดแล้วเนี่ยพี่จะหมดแล้วม่อน
เฮ้ยมาดิครับมาดิครับ
บอล บอล
เฮ้ยอะไรโอ๊ย
อ้าว
ระเบิดแล้วเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหเละ
อะไรวะเนี่ยพี่ระเบิดแล้วเหรอพี่
ตกอีกแล้ว อ่า
เละ
โอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่
เป็นระเบิด
เฮ้ยของของผม
ย
พัน
ของผมมันยังไม่หมดเว้ยแต่ของผมมันขึ้นไปเปิดไม่ได้
เอาไปไป
เออเออแบ่งให้มันหน่อยพี่แบ่งให้มันหน่อย
กู จะ กูจะไปกูจะไปเอา
โยนยังไงให้ถึงวะเนี่ย
กูจะกูจะไปเอายังไงอะฮะ
เดี๋ยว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 พี่ต่อไปเลยโอ้โห
โอ๊ย
โอ้ไปเอาไงเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวต่อยไปเดี๋ยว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 บล็อกไม่ต้อง
เร็ว
เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวพี่แบ่งบล็อกให้
เร็ว โอ้โหดูดูดู
พี่แบ่งบล็อกให้เอาไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาไป
โอ้
เออขอให้โชคดี
แบ่งบล็อก
เอ้ยดูครับอันสุดท้ายผมน่าจะได้ของดีที่สุดนะ
นะ ออกกันคุณออกกัน
แบ่ง
นี่
อา
แบ่งบล็อก
เอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับถ้าคิดว่าได้ก็มาดิครับผมรออยู่ครับผม
ไหนวะปลาไหนดูดิ โอ้ ย creeper หนึ่งตัวว่ะ มี creeper อยู่หนึ่งตัว
ผมรออยู่ครับผมรออยู่ครับ
เออยิงไปเลยพี่ยิง
อื
มาดิครับมาดิ
ไปเลย
มอืม
ครับเฮ้ยเอางี้ดีกว่าพี่พร้อมยังพร้อมยังพร้อม
เออยิงไปเลย
อืม
ยังถามแค่นี้ดีกว่า
เอ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อืมเอาไปเลย
พร้อมแล้วนะ อู
โอ้ยอะ
โอ้
้ย
ไรเนี่ย
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรอะ
ใครยิงอะไรอะ
ยังงงอยู่เลยอะไรวะ
อะไรวะเอ้ยพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
เอาไปเก็ตเลย
เอาเอาเอาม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 า
เฮ้ยโอ้โหลูกธนู
โอ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
้ <giggles>
เย็ดแม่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  เย็ดแม่
เฮ้ยไอ้ว่าตายหนึ่งผมตายหนึ่งแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมสละชีพให้
เฮ้ยเจ๋ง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 
ยิงไปเลยเอ้
โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยพ่อมึงทีเดียวตายบ้าไปแล้วมึงจะไปสู้
ย เอ้ ยยิงไปเลยพี่ยิงไป
เอ้ย
ยังไง
เลย
กูว่าด้วยเราเราก็ใช้ปืนแล้วไปสู้กันข้างล่างดีไหม
<chuckles> เออเออไปไป เออไปอยู่ข้างล่างดีกว่าไหม
เออตรงนี้นี่พี่ได้เปรียบไหมเนี่ย
เออ ตรงนี้ด้วยโอ้โหแบบ
โอ้โห
ก๊อตอะ
ข้างล่างก็ได้
เอ
บอกเลย
ครับข้างล่างก็ได้ครับ
้ยยิงหมามันยิงหมามัน
เออ
โอเค
เอ้ยตัด
เออ เออ เฮ้ยอะไรข้างล่างมันอะ
เออ
มัน
ตีข้างล่างครับ
<chuckles> อะไรมันอะ
มันโดดลงไปมันโดดลงไป
<chuckles> อะไรตรงนั้นอะ
ยิงยิงสัตว์ยิงสัตว์ยิงสัตว์เอา
มามามาเออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรว่ะ
แน่แน
spawn point กัน spawn point กัน
่
spawn point กัน
เออ
เอายังเอายัง
แค่ปืนไม่โคตรเกรียนเลย
ปืนมันเกรียนแบบโคตรเกรียนชิบ
เออ
โคตร
หาย
โคตรโกงเลยอ่ะบอกเลยเอา
แรง
มาเอานะสาม
ยังอ่ะ เออ
สองหนึ่ง
เฮ้ยไปไหนอะครับนั่นน่ะ
มา เฮ้ยปืนปืนเหรอปืนเหรอโอ
เฮ้ย ปัง
้
เฮ้ย
ปัง
อะไรอะไร
เฮ้ยอะไรยิงผมเข้าเหรอยิงผมเข้าเห
โอ้
เออ
รออะไร
อะไร
โอ
เฮ้ย
้
อะไรอะไรดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอาไปดิ
ระเบิด
อืม
เป็นไงล่ะโอ้โห
อืออือ
นี่คือดาบ ที เอ็น ที
โอ้กัดมันลูกพ่อ
อู้อู้ อู้
ไปกัดเดี๋ยว
เอ้
<chuckles>
เนี่ย
ยเรามีดาบเยอะเรามีดาบเยอะ
เออ เอาดิเอาดิ
โอ๊ยน้ำน้ำ
โอ้ยโอ้ย
เอาดิ
น้ำน้ำน้ำ
เอาดิ เอาดิเอออะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแรงแรง
อะไรบอล ไอบอลไอบอลเหรอ
สาดมาสาดมัน
แรงไฟแรงไฟ
ดาบ ที เอ็น ที ไป
เออ
ดาบ ที เอ็น ที โอ้โห
เอาระเบิดเนี่ยอ้าว
ไม่
กำได้ใครเกาะกำได้คืนสนองไม่คืนว่ะ
ไม่คืนว่ะ
อืม
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ดาบอะไร
อืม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 
สวัสดีครับท่านสมาชิกเอ้ยเออ
โอ้ย
เออ
ไหนไอบอลอยู่ไหนไอบอล
เออตาย
โอ้
อยู่ไหน
แล้วพี่มันตายแล้วมันตายสองแล้วพี่
เฮ้ยบอลมาตายอีกรอบว่ะ
อะไร
มัน
เฮ้ย
วะเนี่ย
ตายสองแล้ว
คุณไม่มีชุดเหรอคุณม่อน
มันไปอยู่ไหนวะ
ผมไม่มีอะไรเลยครับ
ไปอยู่ไหนแล้ววะ
เออจ้อยจังเลยครับ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเอ้ยยิงมันยิงมัน
โอ้ยอุ้ย
ยิงสัตว์มันยิงสัตว์มันยิงสัตว์มัน
อุ้ย
ยิงสัตว์มัน
เฮ้ยคุณยิงสัตว์ผมหมอคุณยิงสัตว์ผมหมอฮะ
เออ เออ
ยิงสัตว์มันเลย
คุณเริ่มจะคุณจะกระท้าทายผมมากเกินไปแล้วนะเออนาฬิกานาฬิกาหมดเวลาแล้วว่ะอุ้ยอุ้ย
เออ อุ้ยมีเลเวลด้วย
เอาดิ
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับเอ้ยมี
เออเกินเกินเกิน
มีมีมีธนูเหรอ
เออ
โอ้
นี่คือดาบที
โอ้โอ้ดาบทีทีเหรอดาบ
เอ็นที เค
อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้
โอ้ย
โอ้
โอ
หนีกันห้นีกันหนีกัน
ยโอ้ย
เอาดิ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 
โอ้ย
ที เอ็นทีมาดิครับ
โอ้แบบโคตรโหดมาก
ที เอ็น ทีมาดิครับ ที เอ็น ที มาดิครับเออเอ
อะไรอ้อ
ได้เลย
อ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
ดาบมันโคตรแรง
เอามาได้ไงอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
เออ
เออ
เออระเบิดเลย
พร้อมยังครับพร้อมยังครับพวกคุณพวกคุณกี่พวกคุณสามชีวิตแล้วนะครับผมเป็นสองเลยนะครับ
ดาบมันแรงมากว่ะมันแรงมาก
เฮ้ยพี่เฟรม
เอ้ยใช่เออ
เออ
เฮ้ยใช่เหรอ
สามตอนไหนวะ
เอ้า
เออ
ไม่ก็แบบ
เพิ่งตายตาแรกเอง
ยัง
ก็บอกก็บอกว่านับรวมไง
พี่เฟรมอะยัง
โอ้ยบอลบอล
นับรวมไง
อ๋อ
พี่โดน
นับรวมไงผมบอกคุณไปแล้วนับรวม
อ๋อพี่เฟรม
อ๋อนับรวมเหรอ
งั้นยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลย
เออ จริงเหรอ
ยิงไปเลย
โอ้ย โอ้ย
ยิงไปเลย
โอ้ย
ยิงไม่ได้แล้วตาบอดอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราจะไม่โกงบอล โอ้ย
เอ้ย
กูดาบมันตีทีเดียวตาย
ไม่ เออ โอ้โห
เฮ้ยเขาจะยิงเขาจะยิง
ดาบมันตีทีเดียวตายว่ะ
เออ
เอ้ยใครตายวะยังไม่ตายเหรอ
เราใจเย็นดิ ใจเย็นดิ
ไม่นะเฮ้ย
ส่งดาบทีทีไป
เออโอ้โหอู้อู้
อ่า โอ้โห
เฮ้ยพี่เฟรมไปไหนพี่เฟรมไปไหนวะพี่เฟรม จะยิงยิงปืนก็ยิงได้นะพี่นะถ้าพี่อยากยิงอะ
ไหนไหนไหน เอ้ ย
เฮ้ยไหนพี่เอาปืนมาเลยผมยิงเอง
ยิงได้นะ
เอ
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยโ
อเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
โอ้
เฮ้ย
เอาดิ
อ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโหดมาก
า
โอเคครับทุกคนผมก็ชนะแล้วน้องๆผม
เออดาบมันโหดมากเลยอ่ะ
พี่เฟรมผมปืนพี่
อะไรอะไรอะไร
โอ้
โอ้โห
อะไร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 
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ยเนี่ย
นี่พี่อ่อนให้ได้เด็ด
เออใช่เนี่ยโอ้โห
อ๋ออ่อนให้อ่อนให้
นี่ไม่ใช้ปืนเลยนะเนี่ยเนี่ย
เออ
เออดาบดาบพี่ damage เท่าไหร่วะไอ้ดาบพี่อะ
เออชื่อดาบเป็นโคตรโหดเลย
สามสาม
นะ
สามสามเลยเหรอ
อืม
ดาบกู damage แค่สิบเอง
ดาบใคร ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมตีแรงจังวะ
ตีโคตรแรงเลย damage สิบ
เออ
ดาบกูแม่งดาบอะไรก็ไม่รู้แต่ไปเยอะมาก
แล้วปืนพี่เท่าไหร่วะ
ดูเลย
เออปืนที่เฟรม damage เท่าไหร่วะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ยี่แปด
โอ้ย
ยี่แปดแต่แรงมากนะจริงๆอะ
ดาบ ทีเอ็น
ระเบิดเพราะสลาม
ที
<laughs>
เอ้ย
ดาบ ที เอ็น ที อ่ะ
เอ้ย
เบื่อ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
คนมึนเมาอุ้ยแก๊ส
แล้วมันมาไงวะ
นี่นะครับทุกคนครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีน้องๆพี่บอกแล้วว่า
ตาย
โอ้สุดยอด
เออ
โอ้ คือเอาจริงนะผมว่านะผมเปิดมาคือจริงๆอ่ะเอาพูดตรงๆเลยเราควรจะได้ของดีมากกว่านี้ถ้ามังกรไม่ผมอ่ะ
อะไรครับอะไรครับ อ๋อมันมันอันนี้เหรอมันตีไอ้บล็อกไปหมดเลยเหรอ
<laughs>
เออแม่งแม่งแดกบ้าผมไปเกือบหมดเกาะเหลือจริงเดียวอ่ะ
อืม
สมมติสมมติเกาะเกาะผมมีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะมันแดกผมไปเจ็ดสิบอ่ะหรือสามสิบอ่ะ
วาย เออ โอ้โหยังก็น่าสงสาร
โอ้โห
เอ้ยแบบมาถึงแบบโอ้โหเกาะมาถึงแบบเปิดมาหายไปทั้งเกาะเลยพี่
เลยตายเถอะ
เหลือแค่นิดเดียว
พี่ว่ามันไม่ใช่ lucky block แล้วเนี่ยมันคือช็อกไลท์บล็อก
<laughs> เขาเรียกว่าชีวิตคือความชีวิตคือการเสี่ยงดวงพี่แต่ว่าตอนนี้ดวงเราน่า
<laughs>
เย้
จะไม่ค่อยดีพอๆกับการเสี่ยง
ไหนพี่เฟรมขอเอาปืนมาเล่นหน่อย
โอ้ ได้ได้ได้เอาไป
ไหนวะไหนวะ
โด
เอา
อู้ปืนแม่งเท่จัด
เจ็ดแม่มาดิมาดิ
เฮ้ยยิงไม่ตาย
มาดิมาดิ
เฮ้ยโอ้
ว่ะ
โอ
โห
เฮ้ยยิงไม่ตายโอ้โห
้ โอเคครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้นะผมถึงเวลาแก้แค้น
โอ้ปืนแม่งโคตรโอพีเลย
แรงแรงแรง
นะครับ มาดิมาดิมาดิ มาดิ
ไปนะ
มาดิอยู่เป้า
นี่พี่
เว้ย
นิ่งเป้านิ่ง
ผมมีวิธีวิธี
เว้ย
ไหนปืนเหรออยู่ไหนวะ
โอ้โอ้ เฮ้ยมันเกมหมดมันเกมหมด เฮ้ยนี่อันนี้
คน
<chuckles>
เป้านิ่งอันนี้เป้านิ่งเป้า
ชั่วเลย
ปืนอยู่ไหนวะ
เป้านิ่ง โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดชอบเรื่องกดไลค์นะครับถ้าเกิดอยากให้เราเล่น
ตาย
Lucky Block อีกนะครับก็สามารถ
ปืนมันชื่ออะไรอ่ะ
คอมเมนต์ไม่ได้นะครับชื่อ Future Creeper Hunter อะไรสักอย่างนึงเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
ปืนแม่งโคตร โอพีเลยอะ
<laughs> เฮ้ยพี่เฟรมมันโกงว่าปืนอะ
เราบอกแล้วมันโกง
เออปืนโคตรโกงเลยอ่ะ
ปิ้วตาย
ยิงรัวได้ด้วย
ยิงรัวได้ด้วยเหรอ
เออยิงรัวได้
โอ้โห
โอเคสำหรับนี้สวัสดีครับไปละไป
บ๊ายบายครับผม อุ้ย
แรงอยู่